เฮ้ยอยู่นี่ไงลูก
อ๋อ
เนี่ย
เข้าเลยเข้าเลยเจ็บเยอะเละเฮ้ยคุณแม่เข้าเลย
Marked a location.
มันโดนเลยทุก sniper ไปไม่นึง
หมดไหม
ยัง
ยังโอเค
ไป
ยังไม่มีเลยโอ้ยอ่ะยัง
เดี๋ยวพี่นำให้ นิวขอตำแหน่ง
บอทครับ
Watch out!
อุ้ยนั่น
ไม่บอดแล้วแหละ
Marked a location.
บอทครับ
หมดตี้หมดตี้ โอ้โห คือตอนนี้ผมมีแผนอยู่ว่าจะลงทุนนะครับ ผมเก็บเงินได้200,000นะครับ ผมควรเอาไปแจ้งตำรวจหรือว่าจะเอาเก็บไว้เองดีครับ <laughs> กลัวมีกล้องวงจรปิด ไม่ส่งคืนเจ้าของก็กลัวมีกล้องวงจรปิด เราต้องโดนแล้วล่ะ โอ้โหมีแต่เกมเดือดๆทั้งนั้นเลยเนาะที่เราเล่น เฮ้ยคนท้าย เฮ้ยเมียมาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา อ้าวบอดมาเก็บของ โอ้โหกูเอ้ยสงสารวะ
Airdrop ครับพี่
ไหนจ๊ะไม่เห็นเลยจ้ะ
อยู่ทางนู้นเลยครับ
ทางนู้นไหนนิ้ว
Marked a location.
นู้นไหนวะ โอเค
ไกลอยู่นู้น
มันมีคนครับพี่เมื่อกี้
เฮ้ยมีคนกระตากะตา
บ้านนู้นบ้านนู้น
เฮ้ย ลงไงรถออก
Watch out!
เอาดิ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 
หลังตาย
ใจเย็นนะ ใช่ป่ะ โอ้โหแถวบ้านผมปีผมกินผัดกะเพราคนเดียวเลย
Watch out!
นี่ไง
เนี่ย ข้างหลังลูก เดี๋ยวนะข้างหลัง
เนาะ
Enemies ahead!
อย่าเพิ่งนะเลยปล่อยให้มันคานไปหาเพื่อนมัน ดูทิศทางมันที่มันคาน
Marked a location.
รถมาลูก
มีรถมานะครับข้างหลังมอไซค์ขึ้นไปครับ
เห็นไหม โอเคโอเค
Marked a location.
สวยครับ
ตายครับ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว
มีรถมาลูกลูกโจ้
ไหนแม่ ไหนแม่แม่หันหน้าไปทางไหน
ลูกโจ้มีรถมาตรงนู้น
ทาง
Enemies
โอเคใส่แม่โอเคแม่ถือปืนขึ้นมาเลยแม่
ตรงนู้น แต่รถขับขึ้นไป
ขับไปซ้ายไปขวาแม่ซ้ายเนาะ มาเช่า
ขับขึ้นเขาใช่ใช่ใช่บ้านเช่านั่น
เฮ้ย
Marked a location.
อุ้ยหมดเลย
เอ้า
เฮ้ยรถ มอเตอร์ไซค์
คุณมอไซค์
เขายิงกันอยู่บนหอคอยครับ
มันขับขึ้นเขาใช่
แม่มันมีตรงปั๊มสโมกรถให้หน่อย
Marked a location.
ใช่หน้าเนี้ย และตุ๊กตาลายนี้เป็นหน้านี้เป็นลายแรกที่พี่เลือกทำ พี่อาจจะทำขายแต่ว่ามันต้องเป็น pre-order เฮ้ยไม่มีใครเห็นเลยเหรอ เฮ้ย แม่ระวังนะแม่ เดินกันครับเดินกันครับไป ลองระเบิดนะ เลยเพิ่งเลยเทไปเลย เทไปเรื่อย
หลังห้องน้ำลูก
ระวังเท้านะระวังเท้านะ
โดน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  โดนหลังห้องน้ำโดน ห้องน้ำ
เฮ้ย
Marked a location. Marked a vehicle.
ไม่คือตุ๊กตาอะไรเนี่ย
เฮ้ยข้างหลัง ข้างบนก็มีอีก
เข้าเข้าเข้า เข้า
Way to the play zone.
คุณแม่มากับหนูแม่
This way to the play zone.
โอ้ยไม่ทัน น้องหนึ่งครับ
โอ้ยกำลังจะเล็ง ตอนนี้เราจะ เดต้อง รีบแตะแม่ต้องแตะแม่
เนตแต่มาแต่แม่ก่อน
เขียวแล้ว แตะ
มันมีด้านหลังด้วยนะครับ ผมยิงน็อกไปตัวหนึ่งเขาอยู่สอง
ตาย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 ไอ้ข้างหลังพี่ยิงน็อกไปแล้ว เน็ตหมดแล้ว แม่มียาไหม
มีลูกมี
โอเคโอเค เน่มันติดขวาไม่ได้นะอาจจะต้องฝืนเข้าทางซ้าย
ได้ครับ
ขวามือมันมี airdrop
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่คุณแม่ขวามือมันมีบ้านคุณแม่ ฝืนหน่อยฝืนหน่อย วิ่งเจ็บเจ็บหน่อย
โอ้
ผมอยู่หน้าวงอะผมอยู่หน้าวงได้ผมแตะได้ทุกคน ถ้ามันแอบตรงเนี้ยมันก็กลัวใครสักคนอ่ะซ้ายมีนะ
ขวามีรถมานะลูกขวามีรถเข้าบ้าน ระวังนะลูกขวามีนะตรงบ้าน มีรถขับเข้าไปเมื่อกี้
Get in the car. Get in the car.
Car.
Marked a location. Marked a location.
อยากวัดอยู่เหมือนกันสไนอ่ะ หนึ่ง
เฮ้ยขวามือ
สองสาม
บนเขา ใช่ไหม โอ้บนเขา
เนี่ย
โล่งขวานะ
นิวมานิว
เดินขวาตรงนี้
Enemies ahead!
นิวมา นิวมานิว
รถ
มีตัวเดียวนะตรงนั้นนะริมเลเห็นสโมกป่ะนิวเห็นสโมกป่ะ นิวเอานะ นิวเอานิว ข้างหน้านี่นิวหันซ้ายทำไม <laughs> โอ้ยนิวเนาะโอ้โห
ก็หันไปปิดทางสโมก
ก็มันปูสโมกเพื่อที่จะปิดเรา <laughs> มันอยู่นะ
ที่มีรถจอดบนเขาอะ
Marked a location.
เอาเลย
มีคนวิ่งอะ
Marked a location.
นิวดูซ้ายหน่อย
ในนี้สีสาม
นิวดูซ้ายหน่อย
Watch out!
เช็คซ้ายให้เคลียร์หน่อย สวย
ตอนสมุด
เขายังมีอุ้ยอยู่นี่ตัวหนึ่งลูก
Enemies ahead!
น็อก
Marked a location.
ขอบคุณฟ้า10 ดาวครับ
โอ้ย709
สไนโดนหนึ่งจริง โอ้โหไม่แก้วยิงเยอะด้วยนะ นี่เป็นไง ขอบคุณฟ้าจ๋าขอบคุณฟ้า50 ดาวฮะ let's go.